ถ้ามันเห็นแล้ว ที่หลังก็เบิ่งดูของเก่านี่ เอาของเก่า ไม่ต้องยักย้ายไปทางอื่น ถ้ามันเห็นที่ไหนชัด ที่ไหนมันชัดเจน เอาที่นั่น ถึงหากว่ามันบอด มันไม่เป็นอยู่ทุกระยะก็ตาม เมื่อเวลาเล่าทำ ก็ยกเอาตัวนั้นขึ้นมาเลย ที่เราเห็นที่เรารู้ เห็นที่ ตรงข้างเรา ก็เอาที่ตรงข้างเรา เห็นที่ไหนจับเอาที่นั่น เพ่งอยู่เฉพาะนั่น นี่เรียกว่าการ ภาวนา หรือการแก้ดวง หรือผูกดวงก็ว่าได้ ผูกดวงจิต แก้ดวงจิต ขัดดวงจิต ขัดดวงใจ ให้มันผ่องใส ไม่จำเป็นที่จะไปขัดที่อื่น มันขัดอยู่ที่นี่หรือผูกอยู่ที่นี่ผูกให้มันอยู่เป็น สมาธิ เหมือนผูกเพื่อสะเดาะเคราะห์กรรมนี่ แก้กรรม ก็แก้อยู่ที่นี่ สะเดาะเคราะห์ก็สะเดาะอยู่ที่ใจนี่ ถ้าหากว่าผู้ใดไป สะเดาะเคราะห์ ภายนอก ล้วนแล้วแต่ผิดไปทั้งนั้น ถึงแม้ว่าแก้แล้วมันก็ไม่ลดไม่พ้นไป แก้ชั่วคราว พอให้เราดีใจ เห็น เขาทำให้เรา ดูให้เราเราก็ดีใจ ภูมิใจ ให้เราดูเราเอง ให้เราแก้เราเอง ให้เป็นเรื่องปัจจตัง เป็นเรื่องเฉพาะตัว ถึงแม้ว่าใครจะว่าถูก ก็ช่าง ก็ล้วนแล้วแต่คนเห็นผิดทางนั้น ที่ว่าแก้กรรมหรือผูก ดวงนั่น ถ้าไปแก้ที่อื่น พระพุทธเจ้าว่าได้ สอนให้แก้ที่ อื่น สอนองคุลิมาน สอนนายพรานเด็ด ก็สอนให้แก้ที่ใจทั้งนั้น หรือนายพราน แห้ว เขาเรียกว่ากองเกาะบางบ้านก็เรียกว่ากองเกาะ สำหรับดักสัตว์ ดักจำพวกไก่ จำพวกนก หรือ ดักจำพวกหนู พวก สัตว์ประเภทอื่นๆนะ เมื่อเวลา ทำบาปกรรมเหล่านั้นมาก แล้วก็มาแก้ ที่ใจนี่ เลิกละ ไม่ทำไม่ประพฤติ นั่นจึงเรียกว่าแก้กรรม หรือสะเดาะกรรมหรือสะเดาะเคราะห์ เพราะมันบ่เกิดที่อื่น กรรมไม่ได้เกิดที่อื่นเกิดที่ใจคน ถ้าคนไม่ ทำไม่ประพฤติแล้ว ก็ไม่มีกรรม ก็ไม่มีเคราะห์ มันอยู่ที่คนทั้งนั้น อย่าพากันหลง มีคนนำพาหลง วิธีการหา วิธีการหาเงิน เป็นวิธีการ หาอาชีพ นั่นท่านไม่ได้จัดชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ ล้วนแล้วแต่เป็นนักเปรตทั้งนั้นเปรตเนี่ย หากิน หากินข้าวดำข้าวแดง หากินหมกกินหอ ธรรมดานักปราชญ์หรือบัณฑิต ท่านไม่ทำอย่างนั้น เรา สำรวมอยู่ที่ใจของตนอยู่เสมอ ตามรู้ตามเห็น อาการหรือกิริยาของใจ มันแสดงขึ้นมา หรือกิริยาของจิต จิตตังคือความคิดความนึก นี่ลักษณะของจิต ลักษณะของใจตามรู้ ความคิดความนึก ตามเห็น ความคิดความนึก อยู่ทุกขณะ มันคิดถูก ก็ตามรู้ตามเห็น มันคิดผิดก็ตามรู้ตามเห็น อยู่อย่างนั้น นี่จึงได้ชื่อว่าเป็นนักปราชญ์ ฟอกฝนจิตใจของตนให้ผ่องใส ตามรอยของพระพุทธเจ้าหรือตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า นี้จึงจะได้ชื่อว่าเป็นผู้ปฏิบัติตาม ศาสนาศาสนาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าของเราไม่ได้สอนอย่างอื่น สอนธรรม แก่พุทธบริษัททั้งหลาย ล้วนแล้วแต่สอนให้ดูใจ ทั้งนั้น ให้ฝึกใจทั้งนั้น อบรมใจ พิจารณากาย ดูกายของตนให้เห็นสภาพความเป็นจริงมันแตกดับทำลาย อยู่ตลอด อย่าเห็นว่ามันเป็นตนเป็นตัว อยู่อย่างนี้ นั่น ได้ชื่อว่าการฝึกการหัดถึงแม้ว่ามันจะเห็นเป็น รูปร่าง สวยงามอยู่ก็ตาม พยายามฝึกฝนอบรมใจของตนให้มันเห็น สิ่งเรา นี่แหละ ที่มันสมมติกันขึ้นมาว่ามันสวยงาม ให้เป็นของที่แตกดับทำลายของเปื่อยเน่า อยู่อย่างนั้น มันไม่เป็นก็ฝึกให้มันเป็น หัดให้เป็น นี้จึงเรียกว่าการฝึกการอบรม ฝึกหัดเพื่อให้รู้ ความเป็นจริงธรรมคืออะไร ธรรมก็คือกาย ก็คือใจนี่ นี่แหละตัว รูปธรรม รูปธรรมก็คือกาย นามธรรมก็คือใจ นั่น สังขารธรรม คือความปรุงแต่งเรียกว่าสังขารธรรม ปรุงแต่งคิดโน่นคิดนี่ ปรุงไปโน่นไปนี่ คิดไปโน่นไปนี่ นี่มันท่านเรียกว่าการปรุงแต่ง ถ้าพูดอีกในหนึ่งนั่นว่าการคิดการนึกนะ ให้รู้จัก แยกประเภท กายก็สักว่ากาย ใจก็สักว่าใจ ให้เป็นของคนละส่วน อย่าให้เป็นของอันเป็นอันเดียวกัน มันก็แยกกันอยู่นะ สำหรับกายกับใจ มันแยกประเภทอยู่ กายกับใจ ใจก็ต่างหากกายก็ต่างหาก ไม่ใช่เป็นอันเดียวกัน เมื่อเวลามาทำความเห็นอย่างนี้เห็นเป็นความจริง นั่นแหละ เราจะ ได้แยกส่วนแบ่งส่วนออก แยกกายออกจากจิตแยกจิตออกจากกาย เมื่อเวลาแยกออกจากกันได้แน่ อันนั้นเป็นนามของกาย เป็นรูปมาธรรม รูปธรรม ในชื่อว่าเป็นนามธรรมก็คือใจอันบริสุทธิ์นั่น นี่ ท่านฝึกฝนอบรมให้เห็นให้รู้อยู่ในที่นี้ สิ่งที่มาหลอกลวงหรือยั่วยวนจิตใจของเราให้ลุ่มหลงอยู่ ก็ล้วนแหละแต่ นำออกทั้งนั้น นำให้คนหลงสำหรับ ผู้เป็นครูเป็นอาจารย์สอน ก็สอนนำออก ให้เป็นผู้หลงตามสัญญา หลงตามอารมณ์อยู่อย่างหนึ่ง ผลสุดท้าย ไม่ใช่ว่าจะหลงแต่ เฉพาะ ลูกศิษย์ ครูบาอาจารย์ก็หลงอีกไป ตามๆกัน อาจารย์หลงลูกศิษย์ก็หลงไปตามกัน ไปจนไม่รู้จักขอบเขต ไม่มีขอบมีเขต นะ แล้วสำหรับผู้ตาม ก็เลยหลงไปตามๆกัน เสกสรรปั้นย่อกันขึ้นมา ต้นเข้า จนอ้างอิงถึง คณะ อย่างนั้นก็มี ก็ต้นตอของคณะ นั่น ของคณะนี้ ก็เลยเกิดขึ้นมาถึงแม้ว่าจะเป็นคณะ ก็จริงเป็นโลกเป็นน้ำอันเดียวเหมือนกันก็จริงแต่ว่าส่วนภายในมันก็ผิดกัน นี่ ก็มีแค่ มีแข้งขาตีนมือ มีตาหูเหมือนกันนั่น แต่ว่าส่วนภายในมันก็ต่างกันอยู่บ้าง หรือบางสิ่งบางอย่างก็ไกลกันจนมอง ไม่เห็นเลยทีเดียว เช่นตัวอย่างมรรคผล เรานี่เป็นต้น ตลอดทั้งการประพฤติปฏิบัติ การประพฤติปฏิบัติก็ไม่ถูกต้องตามพุทธวจนะ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ก็ยังสมมติตัวของตัวเอง ว่าเป็นผู้ถูกต้อง ไม่มีใครที่จะ มา ตัดสินให้เลย ตนของตนเป็นผู้ตัดสินเราเอง ไม่อาศัยธรรมไม่อาศัยวินัย นี่ความเป็นอยู่ ของมนุษย์คนเล่าเป็นอยู่อย่างนี้ ตลอดมา เว้นเสียตั้งแต่คนที่ปฏิบัติเท่านั้น ที่จะเห็นถูก บางพวกบางเราถึงแม้ว่าจะสมมติกันเป็นผู้ปฏิบัติก็เลยปฏิบัติผิดก็ก็มี นี่เรียกว่า วิปัสสนูอุปกิเลส ความคิดผิดความเห็นผิด นอกจาก ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า แต่ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าของเราก็ไปทรมานเอาได้หมด ที่เห็นผิดมีการ ลอยบาป เช่นตัวอย่างพวกเสดินที่เคยเล่าให้ฟังมา พระพุทธเจ้าก็ไปทรมานเอา วังกีสาพาม ที่เคยดู เลิกดูย่าม สะดอกเคราะห์ เรานี่ พระพุทธเจ้าก็ไปทรมานเอา จนได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ไอ้พวกเราไปเอา จับเอาสิ่งที่เขาทอดทิ้งได้ที่เขาทิ้งได้ เอามาเป็นสมบัติของตน พอลอยทิ้งแล้ว พวก อุรุเวลากัสสปะขยะกัสสปะนาทีกัสสปะเขาทิ้งหมดแล้ว เราไปเอากี่เกาของเขา ไม่ใช่ นะ วังกีสะพราหมณ์ก็ดี แต่ก่อนเขาเคยเป็นหมอดู เคยเป็นหมอแต่งแก่ เขาก็เลิกละกันไปแล้ว แต่ว่าพวกเราไปถือเอากี่เกาของเขาไม่ใช่ นี่ ตลอดทั้งไตรสรณคม ของเรา ที่พระพุทธเจ้าทรงสอนให้ตั้งอยู่ใน ไตรสรณคม เหมือนอย่างในครั้งพุทธกาล มีพยาสะ เป็นต้น ที่ ตั้งอยู่ในไตรสรณคมก่อนเพื่อนทั้งหมด ในสมัยนั้น ไตรสรณคม เราจะรักษาหรือปฏิบัติอย่างไรจึงจะถูกต้องดี พระพุทธเจ้าท่านสอน ให้เว้นจาก การกินดิบกินแดง นี่เป็นต้น หรือละเว้นจากการแต่งแก้เสียเคราะห์บูชา ละเว้นจากการถือภูตผีปีศาจ ละเว้นจากการถือเลิกดีย่ามดีเพราะดีเพราะร้าย เหล่านี้ พระพุทธเจ้าสอนอย่างนั้น ถ้าหากว่าผู้ใดไปเชื่อ หรือไปทำอยู่ ได้ชื่อว่าเป็นผู้ไม่มีไตรสรณคม ไม่ว่าแต่ฆราวาส ตลอดทั้งภิกษุก็ไม่มีไตรสรณคม ถ้าประพฤติอยู่อย่างนั้น กินดิบกินแดง นั่นมันตัวการ สิ่งที่ตนมักตนชอบ ก็เห็นว่าไม่ผิด ไม่ผิดต่อไตรสรณคม นี่ โดยมาก พระแม่จะศึกษาเราเรียน ได้เป็น มียศถาบรรดาศักดิ์ขนาดใดก็ตาม ก็ยังไม่เลิกละ ยังไม่รักษาไตรสรณคมให้คุ้ม ไตรสรณคมไม่ใช่เป็นของเตี้ยต่ำ เป็นของที่สูงที่สุด ถ้าหากว่าผู้ที่ถึงไตรสรณคมกันจริงๆได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์เลย นั่น หรือเป็นโสดาสกิทาคาอนาคานั่น นี่ โสดา มรรคในเบื้องต้น วละสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉา ศิลพัฒนี่ ไม่ถือกาย ไม่สงสัยในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่น คำที่ว่าไม่ถือกาย ในที่นี้ จะหมายถึงอะไร คำที่ว่าไม่ถือกายคือ เป็นผู้มีความกล้าหาญสามารถที่จะประพฤติปฏิบัติ ทำสมาธิให้เกิดให้มีขึ้น นั่น ไม่กลัวตาย นั่นได้ชื่อว่า เป็น ผู้ไม่ถือกาย ถ้าหากว่ายังถือกาย กลัวว่ามันจะแตกจะดับอยู่ เมื่อเวลาทำไปกลัว ว่าจะ ตายอย่างนั้นอย่างนี้นะ เป็นผู้ยังถือกาย เวลาทำก็ต้องทำ เวลา อยู่ธรรมดา เปลี่ยนอิริยาบถนั่นก็ ธรรมดา แต่เมื่อเวลาทำก็ทำกันอย่างจริงจัง นี่ ความสงสัยลังเล ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าไม่มีเสียแล้ว เป็นสัจธรรมอยู่อย่างนั้นเป็นของจริงอยู่อย่างนั้น นี่ ได้ชื่อว่า ละวิจิกิจฉาความสงสัย ในคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ว่ามีมรรคมีผลจริงๆไม่ว่า ไม่มีมรรคไม่มีผล คำสอนของพระพุทธเจ้าสอน ด้วยมรรคให้เกิดมรรคให้เกิดผลจริงๆนี่ เมื่อเวลาเล่าละสกายทิฏฐิได้แล้ว ต่อแต่นั้นไปเราก็จะรู้เอง ความเยือกเย็น จะ เปลี่ยนแปลงขึ้นไปเรื่อยๆ ความสงบแห่งใจของเราก็เปลี่ยนขึ้นไปตาม ขั้นหรือตามภูมิของตนที่ประพฤติปฏิบัตินั่น <coughs> มิใช่ว่ามันจะ <coughs> คงที่อยู่อย่าง ธรรมดา มันย่อมเปลี่ยนแปลงฐานะ ของจิตขึ้นไปเรื่อยๆจน มีเทวธรรมอยู่ในใจของตน เทวธรรมคือหิริความละอายบาป เมื่อเวลาจะประพฤติ ทางบาปก็กลัวละ บาปหรือละอายบาปไม่สามารถที่จะทำ บาปทำกรรมนั่นเอง นั่นแหละเป็น ถึงแม้ว่าจะเป็นฆราวาสก็ตาม ได้ชื่อว่าเป็นพระก็ได้ เป็นแต่เพียงร่างกาย นุ่งดำถือดำหรือถือ เหลืองถือ แดงก็ได้แต่ เพชรเท่านั้นส่วนทางจิตใจนั้นมันเป็นพระอยู่แล้ว นั่น คือความบริสุทธิ์แห่งใจมีหิริโอตตัปปะธรรม ประจำใจอยู่เสมอ นั้นชื่อว่าเป็นผู้มีธรรม เป็นผู้มีเทวธรรมอยู่ในตัว นี่ หรือเป็นเทวดาก็ว่าได้ ขั้นภูมิของ ผู้ปฏิบัติ ให้พึงเข้าใจอย่างนั้น เราต้องเห็นอานิสงส์ของการประพฤติปฏิบัติของตนอย่างนี้ จึงจะเป็นเหตุให้ภูมิใจ ถ้าไม่ ประพฤติปฏิบัติเห็นอานิสงส์ของตนแล้วก็เป็นคนมืดมนอยู่อย่างนั้น ถึงแม้ว่าจะมี ยศถาบรรดาศักดิ์ขนาดใดก็ตาม ยศถาบรรดาศักดิ์ไม่ได้มาปรับปรุงจิตใจให้ผ่องใสได้ ก็ข้อวัดปฏิบัติหรือธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าเราเป็นผู้ประพฤติปฏิบัตินั่นเอง จะพอกผลจิตใจของตนให้ผ่องใส หรือให้เป็น เทพเจ้าได้ หรือ ให้เป็นพระอริยะได้ นี่ ให้พึงเข้าใจอย่างนั้น โดยมาก คนเล่าชอบสงสัย การประพฤติปฏิบัติชอบสงสัย เป็นส่วนมาก สงสัยธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า นึกว่าหมดมรรคหมดผลไปแล้ว ไม่มีมรรคมีผล อันนี้เป็นความเข้าใจผิด การประพฤติปฏิบัติของ บางท่านบางคน ปฏิบัติไปนิดๆหน่อยๆอยากให้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมาเลยทีเดียว นี่ จึงจะเชื่อ มันก็ ต้องสมเหตุสมผล มรรคผลจึงจะเกิดจะมีขึ้น เหมือนอย่างที่เราทำงาน ส่วนภายนอก การทำงานส่วนภายนอกเราไป ทำ แต่เพียงนิดๆหน่อยๆจะให้เกิดมรรคเกิดผลขึ้นมา ได้อย่างใหญ่โต มันก็ ผิดความหมายไปอีก มันต้องสมดุลกัน สมดุลแก่ การประพฤติปฏิบัติ ผลงานมันจึงจะเกิด ขึ้นสม่ำเสมอกันได้ นี่ก็ฉันใดการประพฤติปฏิบัติส่วนภายในก็เหมือนกันนั่น เราทำ เอาอย่าง ความเชื่อความเลื่อมใสจริงๆมันก็เกิดมาเกิดผลขึ้นมา ถ้าท่านไม่เชื่อ ไม่จริงแน่ ที่ไหนมันจะเกิด มาเกิดผลขึ้นมานะ คิดดู พระพุทธเจ้าของเราหรือพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านประพฤติปฏิบัติมาเช่นตัวอย่างพระจักขุบาล อดนอนสามเดือนจนตาแตก จึงได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ นั่น ก็มีเฉพาะ แล้วแต่อุปนิสัย แต่องค์ที่ประพฤติปฏิบัติตาไม่แตกก็มี นั่น ว่าได้สำเร็จมรรคผลเหมือนกัน แล้วแต่กรรม ท่านสรุปล่องเรื่องของกรรม แต่ก่อนพระจักขุบาลเคยเป็นหมอรักษาตาเขา ไปโกงเขา เขาไม่ให้ เงินไล่ไปเอายาใส่ตาให้เขาตาบอด กรรมนั่นไล่ติดตามมา ใน ตอนที่จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์กรรมติดตามท่าน จักษุก็ไล่แตก นะ มันเป็นอย่างนี้เนี่ยแต่ผลกรรม ถ้าหากว่าพวกเราไม่ได้ทำกรรมอย่างนั้นไว้แล้ว ถึงแม้ว่าทำอย่างไรมันก็ไม่เป็นไร เว้นเสียแต่กรรมอย่างอื่นที่จะมาสนองเรา เท่านั้น การประพฤติปฏิบัติอย่าพึ่งไปน้อยใจ ในการประพฤติปฏิบัติอานิสงส์ ของเราก็ตาม สจิตใจของเราอยู่ตลอดไป ถึงแม้ว่าจะไป ในรับความทุกข์ยากลำบากกรากรรมขนาดใด ส่วนคุณความดีอันนี้ย่อม ติดตาม อยู่เสมอ สมดังที่ท่าน พาสิทธิ์ไว้ว่า ธัมโมหาเวรักขติธรรมจริง บุคคลผู้ปฏิบัติธรรมพระธรรมย่อมรักษาไม่ให้ตกไปในที่ชั่ว นี่เป็นความจริง ถ้าผู้ปฏิบัติดีแล้ว พระธรรมย่อมตามรักษาอยู่ตลอด หนึ่งไม่ให้ไปตกนรก สองไม่ให้ไป เป็นเปรตหรือเป็นอสุรกาย นะ หรือไม่ให้เป็นอย่างอื่น เพราะอาศัยอำนาจ คุณธรรม ความดีที่เราประพฤติปฏิบัติ นี่ให้พวกเราเข้าใจอย่างนี้ถึงแม้ว่าใคร คนเดินเขาไม่มากก็ช่างเขา เขาไม่มองเห็น คุณงามความดี